ก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับกับ ผมในรายการ GKG Gamer นะครับ วันนี้จะมาเริ่มต้น EP 3 ในการหาที่สร้างบ้านนะครับก็จะไม่ ยืม NPC อยู่แล้วนะครับผม ไปหาที่สร้างบ้านเป็นหลักแหล่งแล้วนะครับ ก็ทำการไปหาที่กันเลยนะครับตอนนี้ไม้ ไม่พึงประสงค์ก็ต้องไปหาไม้มาก่อนนะครับอันนี้ ผมก็จะเดินไปหาไม้ มาไม้ไว้อันนี้ผมเปิดในระดับเซิร์ฟนะครับ อาจจะมีเพื่อนเข้ามานะครับก็ อาจจะเข้ามาเล่นด้วยนะครับ แค่ต้นก็ช่างมันนะครับทิ้งไว้นะครับไม่ว่ามันให้เรานะครับ มาที่สร้างบ้านเป็นหลักแหล่งนะครับเราก็ ต่อไปเราก็จะสามารถไปหาลงเมืองได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมคิดผิดว่ะ โอเคนะครับ ผมเปิด normal ทำไมวะเนี่ย โอเค เมืองนี่ เว้นไปก่อน นะครับ น้ำก็ไม่ไหลเนาะ นี่ นะครับ น่าจะพอแล้วแหละมั้ง มืด ครับว่าหาที่ สร้าง กันเลย แต่แม่งมืดไปเว้ยแถวนี้นี่ ก็จะทำการสร้างตรงนี้เลยนะครับ ไม่ต้องสร้างใหญ่มากนะครับ นะครับ
ยังเปิดดาวแล้วเราก็แชร์ความต่างแบบนี้แต่เรื่องนี้คือว่าเป็นคนชอบสื่อแล้วก็เข้าใจ แล้วก็มันเรื่อง คำว่าความสุขดีนะคะ ก็คือพนักงานที่ส่งเราไปจริงจริงช่วยงานด้วยความดีค่ะ เรียกได้ว่าลูกค้าก็ไม่ใช่แบบไม่ใช่คนที่ไม่รู้อะไรเลย
ครับผม
ข้อมูลเบื้องต้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็สื่อต่างๆก็ให้ข้อมูลเยอะแยะมากมายเลยเนี่ย ไม่ว่าเราจะดูแลเรื่องของอาหารด้วยเรื่องของเทคโนโลยีด้วยที่เราทำประจำเลยก็เป็นเวิร์กช็อปที่ให้ความรู้กับลูกค้าเอาง่ายๆก็เป็นเวิร์กช็อปที่ดีที่ทำให้
ครับ โอเค
แล้วการทำธุรกิจของพี่แอนเนี่ยนอกจากการดูแลลูกค้าที่ดูแลคนที่ที่จะ
เป็นบ้านที่สะสมที่สุดนะครับ
ที่คืออะไรคะ ก็ที่เป็นบางเวิร์กช็อปที่เราจะค่อนข้างจะคุยกับลูกค้านะคะว่าอยากจะทำอะไรพิเศษบ้างอะไรเงี้ยเพราะสุขภาพเนี่ยมันเป็นเรื่องเฉพาะคนเป็นเรื่องของคนด้วยแล้วก็มีถ้าเกิดว่าเราถ้าเกิดว่ารูปร่างที่ดีเนี่ยเรามั่นใจ
เราจะมีเดี๋ยวค่อย เขาเรียกว่าอะไรวะ
เราจะทำงาน
เดี๋ยวเราค่อย อัปเกรดบ้านทีหลังนะครับตอนนี้
มี นะคะซึ่งจริงๆแล้วคนที่คนทุกคนนะคะทำดีเนี่ยเราก็มั่นใจ
ไปที่บ้านเดิม
ทำให้คนก็แบบเสิร์ฟถึงบ้านพวกลักษณะนะคะ ที่ก็เริ่มต่อ อย่างสถาบันความงามที่ว่านี่ค่ะของพี่แอนที่มีกี่สาขาแล้วนะคะ ก็ ตอนนี้มีอยู่ 25 สาขา เท่านั้นเอง เท่านั้นเอง ว่าเป็นค่ะ ค่ะก็คือสบาย ค่ะ ช่วยบอกต่อเพื่อนด้วย ท่านนั้น ดีเป็นแชร์ บอกต่อถูกต้อง
ครับผมรีบมากเลยตอนนี้
ทุกอย่างนะ
เราต้องรีบทำการนะครับตอนนี้
มีทีมงานที่น่ารักกันทุกคนเลย
ใกล้มืดแล้ว
ทีมงานที่เป็นผู้หญิงเนาะ
ครับ
แล้วการดูแลตัวเองนะคะส่วนตัวนะคะส่วนตัวเราก็จะเน้นในเรื่องความสวยงามดูแลใช่ไหมเรื่องของผิวพรรณหน้าตาอะไรอย่างเงี้ย
นี่
ก็
ครับ
ในเรื่องของการกิน ก็ ช่วงที่เราต้องระวังด้วยขออนุญาตถามย้อนที่ถึงน้องเรนนี่น้องขวบนะคะไม่ถึงขวบไม่ใช่ ไม่ขวบไม่ได้นะคะอายุเท่าไหร่แล้วเป็น
นะครับ
ก็
เดี๋ยวนี้ขั้นรีบนะครับ ก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับ